Kia ora สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะครูอ้อนจะมาพูดถึง สิบ ข้อดีนะคะของการไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาระยะสั้นหรือระยะยาวค่ะ นิวซีแลนด์เนี่ยเหมาะกับการไปเรียนภาษาของนักเรียนค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เพราะว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารค่ะ ดังนั้นนักเรียนที่ต้องการพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะ ก็ไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ก็จะได้ภาษาอังกฤษแบบเต็มๆเลยค่ะ นิวซีแลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกนะคะ เป็น native English speaking country ค่ะ ข้อที่สองค่ะ นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่มีความปลอดภัยค่ะ ถ้าจัดอันดับของโลกทั้งหลายนะคะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในในโลกใบนี้นะคะ นิวซีแลนด์มักจะติด top top เลยค่ะ ใน list ว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยนะคะ ในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินมากเลยนะคะทำให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนมั่นใจได้ว่าเราไปเรียนในประเทศที่ปลอดภัยนะคะ ข้อที่สามค่ะ ถ้าเทียบกับประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ นิวซีแลนด์จัดเป็นประเทศที่ค่าเงินถูกกว่าประเทศอื่นๆค่ะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง นิวซีแลนด์ดอลลาร์ค่ะ ทำให้ประหยัดค่าเรียนค่าใช้จ่ายได้นะ ข้อที่สี่ค่ะ สำหรับนักเรียนนะคะ ภาษานะคะ นิวซีแลนด์ให้โอกาสนักเรียนที่ถือวีซ่านักเรียนเรียนภาษาทำงานได้ค่ะ นักเรียนที่ลงเรียนตั้งแต่ สิบสี่ สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ จะสามารถได้วีซ่านักเรียนที่สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็อาจจะเป็นประสบการณ์ให้นักเรียนนะคะ ในการได้ทำงานนะคะ เก็บเงินเล็กๆน้อยๆค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เนื่องจากนิวซีแลนด์นะคะเป็น ประเทศที่มีทัศนียภาพสวยงามมากๆค่ะทำให้มีกิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปีนเขานะคะ การพายเรือคายัก การเล่นเซิร์ฟนะคะ หรือว่าการ ท่องเที่ยวนะคะที่หรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ การเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์นะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะ ได้เจอเพื่อนต่างชาติค่ะ เพราะว่านิวซีแลนด์เนี่ยเปิดรับนักเรียนนะคะ มาเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์เนี่ยหลักจากหลากหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่มีอากาศบริสุทธิ์มากๆค่ะ ดังนั้น การที่ไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์นักเรียนก็จะได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงามค่ะ ยิ่งในช่วงที่เมืองไทยนะคะ เป็นช่วงฝุ่นควันอย่างเงี้ยค่ะ ปิดเทอมนะคะ นักเรียนไปเรียนที่นิวซีแลนด์ค่ะ ข้อแปดค่ะ ที่พักแบบหนึ่งนะคะ ที่สถาบันสอนภาษามักจะ นำเสนอให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือการพักแบบ host family ค่ะ นิวซีแลนด์เนี่ยมี host family ที่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นโอกาสที่นักเรียนจะได้ไปพักแบบ host family นะคะ อยู่กับครอบครัวคนนิวซีแลนด์ แล้วก็ได้ เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะของการใช้ชีวิตแบบคนนิวซีแลนด์เก้าค่ะ เนื่องจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะเป็นประเทศที่เรียกว่าประเทศจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวค่ะ ดังนั้นการที่เราไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสนะคะท่องเที่ยวในเมืองต่างๆค่ะ ท่องเที่ยวที่เรียกว่าดังๆของโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอบบิตันนะคะ หรือจะเป็นไปเมืองควีนส์ทาวน์นะคะ เมืองที่เรียกว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ไป Lake เทคาโปนะคะทะเลสาบสีเทอร์คอยส์นะคะ หรือจะไป ดูฟยอร์ดนะคะ นั่งที่นั่งเรือฟยอร์ดที่มิลฟอร์ดซาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเนี่ยนะคะ ก็น้องๆสามารถไปเที่ยวได้นะคะ ข้อสิบ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ การไปอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะ โดยการไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์เนี่ย การที่ไปอยู่ในประเทศที่ปลอดภัย การที่ไปอยู่ในประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ที่เป็นประสบการณ์ให้กับน้องๆนักเรียนทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประกาศนียบัตรนะคะ ที่เราได้จากเรียนจบหลังจากที่เรียนภาษานี้นะคะ ก็สามารถใช้นะคะสมัครเรียนต่อนะคะ หรือว่าสมัครงานต่อในอนาคตก็ได้นะคะ หรือนะคะการที่เราไปอยู่ในสถานที่ที่สวยงามแล้วก็ ดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ประเทศที่ดีๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้อาจจะเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนต่อหรือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตต่อก็ได้ค่ะ สนใจนะคะก็สอบถามข้อมูลได้นะคะ ติดต่อครูอ้อนและทีมงานได้นะคะ ที่ ไลน์ Official นะคะ at เอ ที เอ็น แซด ค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ เรายินดีตอบทุกคนค่ะ